สวัสดีครับ สวัสดี FC ชาวว่าวนะครับ วันนี้ก็มาแลนว่าวมาโตชมพู กับโตยี่แหล่ครับของน้าสังวานนะครับมากันสองคน แต่ว่าวันนี้เป็นทำเลสถานที่ใหม่นะครับผมติดตามกันครับผม ครับตอนนี้ก็ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ว่าวจุฬาการลานนะครับผม ขนาด150ตัวเดิมนะครับตัวเก่ง ว่าวสไตล์ปีกอ่อนกินล้มเบา ส่วนหนึ่งกับของน้าสังวานครับผมตอนวิ่งไม่ได้ท้ายนะครับ ปีกค่อนข้าง ปานกลางครับประมาณปานกลางแข็งกว่าตัวชมพูด้วยครับ เป็นเหรียญล้มหนักได้ล้มเบาได้ โอ้ นิ่งเกินครับผมโอ้ยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่น้องชมพู มีคลิปเลยครับ วันนี้มา2ตัวครับ ขึ้นนิ่งเหมือนกันเลยนะครับผม ว่าวจานป้างนี่ ทรงนี้ครับผมเป็นนิ่งๆนะครับ นี่มาวิ่ง ตรงศูนย์ราชการจังหวัดระยองนะครับข้างๆศูนย์ราชการ ครับ ตรงนี้เขาเรียกแยกเนินสำลีครับผม นี่มีคอนโด สูงมาก นี่ครับ ทำเล สี่แยก เปลี่ยนบรรยากาศครับผม กว้างมากครับยาวมากนะปล่อยเชือกได้เป็น โอ้500 เมตรได้เลยนะครับ ส่วนลมก็กำลังดีนะครับผมว่าวนี้นิ่งมากครับไม่สาวเลยครับลม กำลังแบบ ว่าวกำลังนิ่งครับขนาดนี้ โอ้ดูความชันครับ ชันสุดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ประมาณ 80 องศาได้ครับเนี่ยครับ สุดยอดของความชันเลยครับโอ้นี่จะขึ้นจะ90แล้วครับ แต่ว่า ไม่พับหน้าลงนะครับเนี่ยไม่นี่ลงมัน จะหมุนหาลมแบบนี้โอเคเลยครับเดี๋ยวว่าผ่านแล้วครับตอนนี้ โอเคครับ ว่าวจุฬาอีสาน มีธงด้วยนะครับ ธงชาติไทยนะครับสุดยอดเลยครับ วันนี้2ตัวครับผม น้องชมพู กับ พี่แหล่ครับพี่แหล่ นี้พี่แหล่ครับผม ติดธงชาติไทยขึ้นไปกับเชือกด้วยนะครับ ครับผม นิ่งมากครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเก็บแล้วนะครับ เวลา6 โมงแล้ว ปล่อยไว้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆครับผม ได้เวลาแล้วจะค่ำแล้วครับผม นี่ครับ ข้อดีของ การใช้ไม้กากบาทอย่างนี้ก็นี่ครับมันก็เก็บสะดวกนะครับ แล้วเรา พยายามให้เชือกมันเรียงตัวกันแบบนี้นะครับมันถึงจะ ขนาดม้วนเชือกมันก็จะไม่ใหญ่นะครับ มันก็จะไม่เทอะทะนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้ ไม้ที่มันยาวเกินไปได้ถ้าเกิดเราเก็บให้มันเรียงตัวกันสวยๆอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับ จับเขาไม่ได้ แย่เลย ครับ นะสังวานก็กำลังเก็บเหมือนกันครับผม นะครับอีแหล่ครับผมอีแหล่ตัวเก่ง เป็นนิ่งมากเหมือนกันครับตัวนี้ ติดตามดูนะครับว่าจะจับเคราได้ไหมมาลุ้นกันครับผม อ้าวครับอ้าวครับอ้าวอ้าวครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ ถือว่ายังไม่ตายครับยังไม่ตาย โอ้โหไม่ได้เหมือนกันครับผม